สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเล่น map Dead Rails กันแล้วครับผม โดยที่ map Dead Rails เนี่ย หรือชื่อภาษาไทยที่ Roblox มันตั้งให้ก็คือ เอ่อรางตายนั่นเองแหละครับผม โดยที่ map Dead Rails เนี่ยก็จะเป็น map แนวที่เราจะต้องขี่รถไฟแล้วก็ไปให้ถึงเส้นชัย ซึ่งผมก็ผมอยากจะบอกว่าผมก็ เล่นไม่ค่อยเก่ง เออนั่นแหละครับผม เออถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลย โอเคครับ พอเข้า map มาผมก็ยังงงๆหน่อย แต่ว่าคือผมอยากจะบอกก่อนนะคะว่าความรู้ด้านแบบเรื่องนี้หรือการเล่นอะไรของผมเนี่ยส่วนมากก็จะนำมาจากเอ่อการที่ผมเล่นกับเพื่อนเพื่อนใน Discord นั่นเองนะครับ โดยที่ส่วนมากที่เวลาที่ผมเล่นก็จะมี คนที่ชื่อว่าลูบี้นะครับผมหรือช่องของเขาก็คืออนิก็คือน้องหลามแอนิเมชันแล้วก็คุณจีจีนะครับผมเออแล้วอีกคนหนึ่งเขาชื่อว่าขนมปังนั่นเองนะครับผมเฮ้ยตอนนี้ครับผมก็ทำการมาซื้อของต่างๆนะครับเพื่อที่จะเตรียมขึ้นรถไฟนั่นเองแหละครับผม โดยที่หลังจากที่ผมเนี่ยได้ทำการขี่มาสักแป๊บหนึ่งเนี่ยไม่ได้ขี่มาออกมาจากเอ่อตรงนั้นอะแค่นิดเดียวเว้ยผมก็ลืมไปว่าผมเนี่ยต้องเอาแผ่นป้ายนะมาแปะนะครับเพราะว่าผมเคยเห็นเอ่อลูบี้เขาทำนะครับเพื่อกันซอมบี้นั่นเองนะครับผม เออเอาตรงๆก็คือผม งูง่ายกับการแปะมันแบบอยู่นานเลยแหละครับแต่สุดท้ายเราก็เออทำการแปะแผ่นสุดท้ายแล้วก็ออกเดินทางต่อได้ในที่สุดนั่นเองแหละครับผม เออผมอยากจะบอกว่าผมขี่มาสักแป๊บเดียวน่ะ คือเชื้อเพลิงของผมมันหมดเว้ยคือผมก็งงว่าเอ้ยทำไมมันหมดไวยังวะเฮ้ย แล้วก็ความคิดอีกอย่างหนึ่งของผมในตอนนั้นก็คือปกติเราขี่มาสักแป๊บหนึ่งเนี่ยเราต้องเจอแบบสิ่งก่อสร้างอะไรสักอย่างแล้วนะเออแบบพวกบ้านพวกบงพวกบ้านหลังจากนั้นพอผมคิดไม่นานอ่ะมันก็โผล่มาเลยนะครับผมผมก็ทำการกระโดดฟับฟับเฟียบฟับออกมาแล้วก็เดินออกไปสำรวจนั่นเองแล้วครับผม ผมเดินมาสักแป๊บหนึ่งเนี่ยผมก็เจอกับวัยรุ่นตัวเขียวนั่นเองนะครับผม เออ ผมได้ทำการไปทักทายเขานะครับด้วยการเอ่อเอา เอ่อ เอ่อสนิมนะครับแปะหน้าเขาเออหลังจากนั้นเขาก็นอนกอดสนิมตายนะครับผม ผมได้ทำการเก็บตัวเขามาครับเผื่อจะเป็นเชื้อเพลิงสำรองในช่วงเวลาที่ผมเนี่ย เอ่อจะพูดยังไงอ่ะ มัน แบบเชื้อเพลิงเชื้อเพลิงหมด ซึ่งในตอนนั้นผมไม่ได้รู้เลยนะครับว่ามันใกล้จะมืดแล้ว ซึ่งมันก็จะเป็นจุดจบของชะตากรรมของผมเหมือนกันนะครับ คือผมก็เริ่มรู้สึก เอ้ยผมผมยังไม่รู้สึกนะตอนนั้นอะ แต่เนี่ยพอถึงตัวเนี้ยเออผมรู้แล้วว่ามันเริ่มมืด ผมก็เลยรีบเก็บของครับ ผมก็เลยรีบเก็บของเก็บถ่าน เอออันนี้คือตอนแรกผมไม่รู้นะครับว่าเออตะเกียงมันเก็บไม่ได้ ผมเก็บทุกอย่างเลยเว้ย ผมเก็บทุกอย่างที่ขวางหน้ายกเว้นไอ้ไอ้นั้นเพราะว่าผมลืมนะครับไอ้รูปปั้นโบราณอะไรไม่รู้อะ ผมเลยทำการรีบวิ่งครับวิ่งวิ่งแบบเคเฟรมไคเซอร์ครับเพื่อที่จะขึ้นรถไฟให้เร็วที่สุดนะครับ ผมคือตอนแรกอะผมคิดว่ามันอาจจะเป็นคืนที่ไม่มีอะไรครับ ผมก็เลยพยายามที่จะปรับเสียงในเกมครับ เพราะว่าผมเพิ่งมารู้ทีหลังว่ามันไม่มีเสียงอะไรเลย แต่ผมเพิ่งมาเห็นนะครับ ไอตัวเขียวครับผม มันเดินติดิกติดิกมาแล้วนี่มันก็ตีผมเว้ย ตีผมแบบ โอ้ my god ผมก็เลยคิดว่าเออ เดี๋ยวผมขึ้นมา เอ้ย มันก็ยิงตามผมมาผมก็รีบขี่รถไฟ ผมคิดว่ามันคงเข้ามาไม่ได้ครับ นั่นแหละ คือเป็นจุดจบของผมนะครับผม ผมคิดว่ามันเข้ามาไม่ได้ ผมก็เลยทำการเพิ่มเสียง ผมไม่ได้ดู เอช พี ตัวเองเลยครับ ว่ามันเหลือน้อยแค่ไหน หลังจากนั้นก็ ใช่ครับ ผมตาย โอเคครับ จบ อี พี หนึ่ง Dead Rails <laughs> จบไปในสี่นาทีจริงๆนะผมต้องขอโทษจริงๆนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นเป็นอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยครับ ไว้เจอกันคลิปใหม่ครับ บ๊ายบาย